ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ก็ตอนนี้เหรอสูสีอยู่นะอยู่ที่บัตเตอร์ไฟได้ลำไหม ถ้าถามดอยฟอร์เรนกับมูลาดดอยเกียรติฟอร์เรนน้อยกว่า มีบัตดอบัตน่าจะพอฆ่าฟอร์เรนได้หมายถึง burst ล่วงได้อยู่ถ้าดอยไม่ได้ให้มันปั๊มเลือดเท่าไหร่นะ อีกฝั่งน่าจะ burst ไวอยู่นะฝั่งนู้นนะ เขาเ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ป็นวีล่า burst แป๊บเดียวคิดว่าซานิดออกเหนียวพอไหม แต่คิดว่าซานิดน่าจะได้สัก2 วิ
身を埋める地には白雪が降り積もり、魂の渡る地には彼岸花が咲き乱れる。執念を捨て、続縁を断ち切る。無謀を中止、罪は容赦せん。
อย่างน้อยๆก็ก่อนที่จะ ตุเย่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
清の情を切る。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
落葉も覆水も二度と戻れぬ。死と生は分かたれるもの。これ以上とどまらないで。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
無謀を中止、罪は容赦せん。浮世の情を切る。蛇を打つ。毒手の棒を断つ。無謀を中止、
อ้อยหน้าจบบนปะ
罪は容赦せん。
เดี๋ยวไม่ห้าวดีกว่า เอาปะล่ะ
蛇を打つ。
ได้ป้อมแบบตึงๆ
First blood!
โอ้
Dragon and Slayer have appeared.
王城の陣。
Slayer has been defeated.
ไม่งกติก็ได้วะเฮีย
Has been defeated.
น่าจะประหยัดเลือดกันเยอะ ยอมจ่ายอันติ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เจ๋งแจ๋ว
เขาพลาดแล้วก็สวดก่อน
浮世の情を切る。
属性を忘れ、生じ無常。
ก็อันติพลาดไงเรียบร้อยเลย
属性の業を
ไปเกิดบอกกัน
無謀を中止、罪は容赦せん。
skill ultimate ยังไม่พร้อม
別れ、霊魂。落葉も覆水も二度と戻れない。死と生は
An ally has been
ผิดเลนพี่
これ以上とどまらない。
defeated.
พอเลนเติม
人の心を知るために、死体の忌憚、古今の遺文を書き記す。無謀を中止、罪は容赦せん。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
執着は魂を久しく縛る。神でさえしかり、ましてや人間。
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
<laughs> ซีซีเต็มเลย
属性の業を断つ。
Enemy onslaught.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ทัน
無謀を中止、罪は容赦せん。
พอเล่นเอาของกันไม่ค่อยเยอะ
An ally has been defeated.
属性の業を断つ。別れの木よ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
別れの木よ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
เฮ้ยไอ้เมื่อกี้อย่างเซียน <laughs> แดดไปฟันแล้วดอกตกที่ตัวเราไอ้ฮาเลย
悪事を止めよ。
พอเลยแต่แม่งซวยอยู่นะระดับหนึ่ง
属性を忘れ、属性を忘れ、生じ無常。
แล้วเนี่ย
Shut down.
ไหวแบบสุดข้อ
光月の夜が別れを照らし、風と黒線が川に響く。属性の業を断つ。悪事を止めよ。属性の業を断つ。現世、生も死も今はない。
เราเลยดอกตัดเลือดเลยวะเฮีย
An enemy has been defeated.
旧世 を投げ捨て、残像絶え
ต้องเลี้ยง stack ไง
Your team has destroyed a tower.
ก็แค่ไม่ต้องรีบใช้ skill ก็ใช้แล้วก็รอจังหวะมันก็ เหมือนคล้ายๆหยานแต่หยานไม่ต้องเลี้ยงมันไม่ต้องเลี้ยงคล้ายๆโมเลนแต่แค่ไม่ต้องใช้
Your team has destroyed a tower.
skill ให้โดนคนเฉย
ฝากดูแลป้อมด้วย
Shut down. An enemy has been defeated. 執念を捨て、続縁を断ち切れ。浮世の情を切る。Your team has destroyed a tower. 人の心を知るために、誓いの北、古今の遺文を書き記す。執念を捨て、続縁を断ち切れ。別れのキラ。
ฟอร์เรนไม่สู้คนเหรอ ไม่สู้ก็แย่แล้วมัน ulti ไม่โดนดอยมันก็เลยต้องวิ่งดิ ulti ปาดอกไม่โดนก็ถ้ายืนสู้ก็ตายฟรีเหมือนกันไม่ต่างกันหรอก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เขาทำถูกกันหมายความว่าเขาแค่บังเอิญดอกพลาดเอง ถ้าดอกไม่พลาดก็เรื่องไม่มีหรอก
An ally has been defeated.
โอ้โห
Enemy double kill.
หมดตีเลย
An ally has been defeated.
กูจะกันยังไงเนี่ย
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught.
อย่างน้อยกูก็เบรกไว้ได้ป้อมหนึ่งวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ป้อมหน้าไม่รอดแล้ว
Your tower has been destroyed.
เนี่ยมันก็เป็นตัวที่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันเดินเอาไว้เดินเกมไวครับไม่ได้มีอะไรมากกว่า
Bloodbath. An enemy has been defeated.
อันนี้กูแบบ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แบกไม่ไหววะ
Double kill.
แบกกับแบกจัด ครับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
An ally has been defeated.
ทำไมเพื่อนผมโยนหนักจังอะ ผมไหวไหมเนี่ย โอเค
情を切る。別れのキロ。
อืม อันนี้โดนชุดใหญ่
An ally has been defeated.
無謀を中止。
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
執着は魂を久しく縛る。神でさえしかり。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
無謀を中止。罪は容赦せん。
ดีนะกูตัดสินใจเพราะมันฟิกเข้าเราไถเข้าเหมือนกัน เกือบไปเกิด
浮世の情を切る。執念を捨て、続縁を断ち切る。身を埋める地には白雪が降り積もり、魂の渡る地には彼岸花が咲き乱れる。
ถอย
An ally has been defeated.
続縁を断ち切る。この花を見し者、大暴ファイト。
An enemy has been defeated.
ถอย
川を渡る者は皆、この岸をさまようの。無謀を中止。罪は容赦せん。往生の陣。属世の業を断つ。三途の川を照らす炎よ。無謀を中止。罪は容赦せん。
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แปลกๆไหมที่มันดูอยากจับใครสักคนมากเลย
浮世の情を切る。矢を打つ。
รวมตัว
執念を捨て、続縁を断ち切れ。別れのキロ。別れ、霊魂。浮世の情を切る。
An enemy has been defeated.
属世の業を断つ。執念を捨て、続縁を断ち切れ。我が陣をもって全ての邪悪を退ける。執念を捨て、続縁を断ち切れ。
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
無法を中止、罪は容赦せん。
An enemy has been defeated.
渡れ、精魂。我が陣をもって全ての邪悪を退ける。
Your team has destroyed a tower. Legendary!
随分
An enemy has been defeated.
浮世の情を切る。川を渡る者は皆この花を見し者、
Your team has destroyed a tower.
細 胞解除。女性の法を
An enemy has been defeated.
โอเค
An enemy has been
วู้มาดีครับ
Victory!
เออ สกอร์กูต้องแบบเหมือนแบบไล่รอยขีดข่วนอะถ้าเป็นตัวอื่นนี่14มั้งเนี่ยที่706ดูเฉยๆเมมจริง ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน